สวัสดีค่ะน้าในสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าในอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะน้าในนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมคันฝันว่าได้เห็นตัวเลขในกระดาษล่ะรอบไหลรอบนั้นค่ะท่านผู้ชมบ่มีพลาดเลยค่ะ รอบนี้น้าในนี่เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะฝันเห็นเลขตัวสีแดงจึ่งคืงเลยค่ะท่านผู้ชมในกระดาษเนาะค่ะเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดก็มาให้น้าในเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดน้าในฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะ
ครับ ความฝันก็ฝันเกี่ยวกับโรงงานเก่า โรงงาน โรงงานอยู่สมุทรสาคร
ค่ะ
โรงงานร่วมการช่างนั่นล่ะ ฝันว่าไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานเก่านำหมู่นำพวกคนแบบหลายแรง
ค่ะ
ก็ว่าเข้าไปเฮ็ดงาน เอ้า คือได้กลับมาเฮ็ดงานหม้องเก่าคือเก่าว่าซั้นนะ ไปกับหมู่สี่คน ไปบัดนี้ก็กำลังเริ่มทำงานบัดนี้ก็ ก็อาบน้ำสิเข้าไปเฮ็ดงานคือหมู่คือพวกเขานั่นนะ
ค่ะ
ว่าสิไปตอกบัตรมันสิแปดโมงใส่เสื้อใส่เสื้อใส่ผ้า ใส่ก็กระดุมก็หลุด พอกระดุมเอาเชือกมัดเอา สิไปเฮ็ดงานย้านบ่ทันตอกบัตร
อืม
เขาก็เลยเอาใบ ใบตอกบัตรมาให้ เขาว่าบ่ทันตอก ตัวนี้แบบตอกบ่ทันตอกบ่ทันได้ เลยเอากระดาษมาให้สี่อัน เขา เขาสิเขียนใส่กระดาษเอาให้เอาลงบันทึก อั่น เวลาให้เราหั้นนะ
ค่ะ
แต่เห็นตัวเลขอยู่ในกระดาษตัวนั้นนะ แนมเบิ่งเวลามันเวลาเท่าใดน่ะ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นั่นล่ะ สีแดงแดงนะ
อื
ค่ะ
ม
เห็นอยู่ในกระดาษนั่นล่ะ
สีแดงเลยบ่น้าในรอบนี้โอ
สีแดง
ค่ะ
้ ชัดเจนเลย
ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ บาดนี้ไปจั่งใดต่อน้าใน
ไปจั่งใดต่อก็เฮ็ดงานนำหมู่นำพวก หมู่พวกก็หลายแรง เฮ็ดงานปกติ แต่ แต่ว่า อั่น บ้านเลขที่โรงงานน่ะมันเก้าทับสามสิบเก้า บ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่โรงงานเก่าของน้าในนี่
แม่น เก้าทับสามสิบเก้า
เก้าทับสามสิบเก้า โอ้
แม่น
ค่ะ บาดนี้ในความฝันนั่นฝันม่วนบ่น้าใน
ม่วน มีหมู่มีพวกหลายแรง
อื
เฮ็ดงานนำกันแบบม่วน
ม ค่ะ พ้อหมู่พ้อพวกนำ
แม่น
บาดนี้ผู้ใดเป็นผู้เอาบัตรมาให้น้าใน
อั่น หมู่อยู่โรงงานนำกัน
โอ้
เอากระดาษมาให้สี่อัน บ่ทันได้ตอกบัตรดอกเด้อ เป็นกระดาษแบบนี้ล่ะ กระดาษ อั่น น้อยน้อยกระดาษแบบเราฉีกอะนะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ๆ แต่ว่า
สี่อันก็เบิ่งเขาเบิ่งเวลาลงเวลาให้เวลาเท่าใดนะ แต่ก็เห็นในกระดาษนั่นล่ะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่นี่ล่ะ เก้าอัน
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้นี่เป็นตัวสีแดงเลย
สีแดงคือเก่า
แต่ทุกครั้งนั้น คันเห็นเป็นตัวสีแดงนี่น้าในนี่บ่พลาดเนาะ คันตัวเลขตัวสีแดงนี่ บาดนี้พอหลังจากนั้นก็ตื่นบ่น้าใน
โดน ฝันโดนเติบ ก็ม่วนนำหมู่นำพวก ม่วน หมู่พวกมาย่ามายิงผู้สงผู้ชายหลาย อยู่โรงงาน
ค่ะ
ก็คุยกัน รู้ เห็นหน้าเห็นตากันคุยกันธรรมดานี่
เป็นหมู่เก่าแม่นบ่
หมู่อยู่โรงงาน
ค่ะ
ผู้ใหม่ก็มีผู้เก่าก็มี
คุ้นหน้าคุ้นตากัน
คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ว่าก็ว่าฝันม่วนอีหลีนั่นล่ะ เห็นหมู่เห็นพวกหลายแรง
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าไปหาหมู่หมู่ก็คุยนำม่วน
คุยนำม่วนเฮ็ดงานนำกันม่วน ก็ดีใจ เอ้า คือจั่งได้กลับมาเฮ็ดงานความฝัน แต่ว่าเจ้าของน่ะว่าได้ออกมาแล้ว คือได้มาเฮ็ดโรงงานคือเก่าซั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ความฝัน
ค่ะ
ก็กำลังเริ่ม เริ่มต้นเฮ็ดงานใหม่มื้อแรกเลยนั่นนะ
โอ้
ในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำเกือบสิแปดโมง ย้านบ่ทันเวลาแต่หั้นมาเบิ่งในกระดาษมันหั้กเห็นเป็นจั่งเลขตัวนี้นี่ล่ะ
เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
นี่ล่ะ
ตัวสีแดงเลย
แม่น
อืม
ปากกาน้อยน้อยเราเขียนนะ
ค่ะ
ปากกาแดงหน่อย
บัดนี้ บ้านเลขที่โรงงานเก่านี่เท่าใดก่อนนะนาย
เก้าทับสามสิบเก้า
เก้าทับสามสิบเก้า ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ไปสังสรรค์กันบ่
บ่ได้กินหยัง บ่ได้กินหยังธรรมดา
ค่ะ
แบบ แบบ ลุกเฮ็ด เฮ็ดแนวกินแนวอยากกินข้าวกินน้ำจั่งซี้ธรรมดา
ค่ะ
ได้กินอยู่ก็ได้กินธรรมดา
ครับ บ่ได้กินเหล้ากินยาบ่มีแบบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าในความฝันนั้นม่วน
ม่วน หมู่ม่วนพวกม่วนอยู่โรงงาน
เพราะว่าหมู่ฝูงหลาย
แม่น
อือ ค่ะ แบบมีความสุขเลยว่าซั่นซะ
ม่วน ว่าม่วนตื่นขึ้นมาฝันคือ คือคิดฮอดโรงงานเก่า
ค่ะ โอ้ เพราะว่าน้าในก็เคยเฮ็ดงานอยู่หม้องหั้นมาก่อนเนาะ
แม่น แม่น
ก่อนที่
โรงงานนั้นเด้อ เพิ่นให้เที่ยวก่อนเที่ยวมันออกหนึ่งร้อยนั่น ฝันว่าโฟล์คลิฟต์ยอเครื่องร้อยตันขึ้น ขึ้นเทิงเทิงจั่งซี้เลย
ค่ะ
เลขในร้อยตัน มันร้อยตัน สีแดงจึ่งคื่ง เว้าให้หมู่ฟังบ่มีคนซื้อจักคน ออกหนึ่งร้อยอีหลี
โอ
ค่ะ
้
สามตัวตรงตรงเลย
ค่ะ
โฟล์คลิฟต์ยอขึ้นเทิงมันอยู่เทิงเทิงเว้าให้หมู่ฟังเจ้าของก็บ่ซื้อเพราะเจ้าของว่าเลขมันสิสิออกหนึ่งร้อย ออกอีหลี
โอ้ ค่ะค่ะ
ฝันฝันเกี่ยวคือกันเนาะเป็นตัวสีแดงคือเก่า
เกี่ยว แม่น โรงงานนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่บาหมู่บ่เชื่องวดนี้ก็ฝันเกี่ยวอีกกับโรงงานหม่องเก่าเนาะ
แสดง
โรงงานหม้องเก่า
ค่ะ
ก็เป็นตัวหนังสือสีแดงคือเก่า
อืม ค่ะ ก็น้าในนี่เพิ่นฝันแม่นเดะเนาะ คันในความฝันเพิ่นว่าม่วนนี่ตัวเลขนี่เข้าทุกรอบ
ค่ะ
คันเพิ่นว่าเพิ่นฝันม่วนเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าน้าในนี่เพิ่นฝันเห็นช้าง ก็เพิ่นก็ว่าม่วนคือกันแบบมีความสุขม่วน
อืม ม่วนอีหลี
เนาะ ตัวนี้รอบนี้ก็ม่วนอีก
ค่ะ
แสดงว่าตัวเลข
กับสมุดสี่เหลี่ยมกองอยู่เนาะเลือกม่วนเนาะ
ค่ะ
เลือกไปก็เห็นตัวเลข
บ่ เพิ่นเอา เอามาให้สี่แผ่นเลย เอามาให้
ค่ะ
ที่แรกว่าสิใช้บัตรตอกบ่ให้ใช้
งวด
ค่ะ
เป็นกระดาษสี่แผ่น
ค่ะงวดนี้นี่เพิ่นให้กระดาษมาเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนที่น่ะในฝันเขาว่าได้เป็นกระดาษคือ
สี่เหลี่ยมน้อยน้อยคือคือคือกระดาษยาสูบเรานั่นล่ะ
สี่เหลี่ยมนี่หน่อยๆเนาะ ค่ะบ้านนี้เลือกเลือก
จับ เออ จับเลือก
ค่ะ
จับเลือก
เลือก
ตัวนี้เป็นกระดาษ อั่น แผ่นแบบว่าสิให้เราลงเฮ็ดงานนั่นนะ ลงเวลา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นนะ
อืม
ว่าให้ตอกบัตรเอา
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นี่น้าในมักตัวใดแรง
มักหนึ่งสี่ มักทั้งสองนั่นล่ะ
มักทั้งสองเลยอ๋อ
หนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ อื
อาจสิเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้จังซี่เนาะ
ม
แม่น
อืมค่ะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับน้าในอีกเนาะเพราะว่าน้าในนี่เพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นแล้วก็ตัวเลขนี่คันสีแดงจึ่งคื่งนี่ตัวเลขของน้าในนี่มักสิบ่พลาดค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันอีกเนาะค่ะเนาะ
เรื่องราวความฝันของน้าในมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ครับ มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าในเนาะค่ะเนาะเห็นเลขในกระดาษตอกบัตรเข้าโรงงานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโตสีแดงเลยค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่โรงงานของน้าในเนาะค่ะเนาะเก้าทับสามเก้าค่ะเป็นบ้านเลขที่ของโรงงานเก่าน้าในเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้ไปทำงานอยู่โรงงานที่เคยเฮ็ดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ไปตอกบัตรเข้างานค่ะ เลขในบัตรนั่นเป็นตัวสีแดงค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับน้าในเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่สองพฤษภาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันในรอบนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอกก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้าในเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้าในนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมคันฝันเห็นตัวเลขในกระดาษยามใดตัวเลขของน้าในนี่บ่พลาดทุกงวดค่ะท่านผู้ชม ถ้าเป็นโตสีแดงจึ่งคื่งแล้วตัวเลขของน้าในนี่เข้าทุกงวดค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ